เคยลองคิดไหมครับว่า เอ่อ ถ้าในบ้านที่เราอยู่เนี่ย มันมืดตลอดเวลา แล้วก็มีกฎแปลกๆเต็มไปหมดเนี่ย คนอื่นที่เรากลัวๆกันอยู่ จริงๆ แล้วอาจจะไม่ใช่ใครที่ไหนเลย อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้
อืม คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ มันเป็นแก่นของหนังเรื่อง The Others เลยนะ ที่ออกฉายปี สองพันหนึ่ง ที่เราจะมาคุยกันวันนี้แหละค่ะ
ครับ จากข้อมูลที่เรามีนี่ เรื่องมันเกิดหลังสงครามโลกครั้งที่สองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บนเกาะเจอร์ซีย์ใช่ค่ะ เกาะห่างไกลเลย ตัวละครหลักคือเกรซ สจวตที่นิโคลคิดแมนเล่นไว้นะคะ เป็นผู้หญิงที่เอ่อเคร่งศาสนามากๆ เธอก็อยู่คฤหาสน์หลังใหญ่โทนมันจะดูวังเวงหน่อยๆ กับลูกอีกสองคน แอนกับนิโคลัส
รอสามีกลับจากสงคราม แต่เหมือนมีอะไรแปลกๆเกี่ยวกับลูกๆด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ลูกๆ ป่วยเป็นโรคประหลาด คือแพ้แสงแดดอย่างรุนแรงเลย ทำให้บ้านทั้งหลังนี้ต้องอยู่ในความมืดตลอดเวลาแบบปิดม่านตลอด
โห แค่นี้ก็อึดอัดแล้ว แล้วเกรซเขาก็เลยตั้งกฎเหล็กขึ้นมาอีก สาม ข้อ คือ หนึ่ง ปิดม่านเสมอ สอง ห้ามเปิดประตูใหม่จนกว่าประตูเก่าจะล็อกสนิท แล้วก็ สาม ต้องเงียบที่สุด การที่ต้องยึดกฎเป๊ะๆขนาดนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับตัวเกรซไหมครับ
ก็น่าคิดนะคะ คือการที่เกรซย้ำเรื่องกฎมากๆ เนี่ย มันอาจจะสะท้อนความพยายามจะควบคุมสถานการณ์ที่จริง ๆ แล้วควบคุมไม่ได้นะคะ ทั้งเรื่องลูกป่วย ความโดดเดี่ยว ความไม่แน่นอนเรื่องสามีในสงคราม เหมือนเป็นเกราะป้องกันตัวเองไปในตัว
อืม เข้าใจเลยครับ
แล้วความลึกลับมันก็เริ่มเข้ามาจริง ๆ จัง ๆ ตอนที่คนรับใช้ชุดเก่า จู่ๆก็หายไปเฉยเลย แล้วคนรับใช้ชุดใหม่สามคน คุณนายมิวส์ คนสวนคุณทัตเทิล แล้วก็ลิเดียสาวใช้ที่เป็นใบ้ ก็โผล่มาวันเดียวกันเลยนะ เหมือนรู้จังหวะ
แถมยังดูรู้ทางในบ้านดีอีกต่างหาก จุดเนี้ยแหละครับที่เรื่องเริ่ม เอ่อ เข้มข้นขึ้น แอนลูกสาวคนโตก็เริ่มบอกแม่ว่าเห็น คนอื่นในบ้าน มีทั้งเด็กผู้ชายชื่อวิกเตอร์ แล้วก็มีหญิงชราด้วย
แต่เกรซไม่เชื่อเลยค่ะ ดุดลูกด้วยซ้ำ
การไม่เชื่อของเกรซเนี่ยเหมือนมันมีอะไรมากกว่าแค่ไม่เชื่อเรื่องผีนะผมว่า
ใช่ค่ะ มันเหมือนการปฏิเสธความจริงบางอย่างที่กำลังเข้ามาในโลกที่เธอสร้างไว้นะคะ แต่สุดท้ายตัวเกรซเองนั่นแหละ ก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆ ทั้งเสียงเปียโนที่ดังมาเอง เสียงคนเดินอยู่ข้างบนเอ่อประตูเปิดปิดเองก็มี
ไอ้ความมืดความเงียบที่ตอนแรกใช้ปกป้องลูกมาเลยกลายเป็นตัวขยายความกลัวไปเลยสินะครับ
ถูกต้องค่ะ ความเชื่อมั่นในเหตุผลของเกรซเริ่มสั่นคลอนแบบรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ
แล้วก็ไปเจอหลักฐานสำคัญชิ้นหนึ่ง เป็นเอ่อ สมุดภาพถ่ายคนตายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งไอการถ่ายรูปคนตายนี่มันเป็นธรรมเนียมยุควิกตอเรียนะคะ เพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงคนรัก
แค่เจอสมุดนี่ก็ขนลุกแล้วนะ แต่ที่ช็อกกว่าคือ ดันไปเจอรูปคนรับใช้ทั้ง สาม คนเลยนั้น
อืม ถ่ายไว้ตั้ง ห้าสิบ ปีก่อน แล้วในรูปก็บอกว่าพวกเขาเสียชีวิตในบ้านหลังนี้ด้วยวัณโรค
โห ชัดเลย
ในหนังนี่การเจอรูปนี้มันยิ่งตอกย้ำบรรยากาศความตาย ความลับ แล้วก็การปฏิเสธความจริงที่เกรซกำลังเผชิญอยู่เลยค่ะ แล้วเรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนไปอีกตอนที่สามีเธอกลับมาแต่กลับมาแบบแปลกๆ ดูเหม่อลอย เย็นชาแล้วก็หายตัวไปอีก
ทิ้งให้เกรซเคว้งคว้างอยู่คนเดียวอีกครั้ง เอาละครับ ทีนี้มาถึงจุดพลิกผันสำคัญเลย เกรซที่ปักใจเชื่อไปแล้วว่าคนรับใช้กลุ่มใหม่นี่แหละ คือผี ก็เลยคว้าปืนไล่ล่าพวกเขาเลย
แต่ในจังหวะเดียวกันนั้น ลูกๆ ที่หนีออกไปนอกบ้านก่อน ก็ดันไปเจอหลุมศพสามหลุม ถูกซ่อนอยู่ใต้กองใบไม้
หลุมศพของใครครับ
ก็หลุมศพของคนรับใช้ทั้งสามคนนั่นแหละค่ะ
โอ้โห
แล้วพอกลับเข้ามา เกรซได้ยินเสียงจากชั้นบน ก็ตามขึ้นไป แล้วก็เจอภาพที่แบบทำให้โลกของเธอพังไปเลย คือเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังทำพิธีเหมือนเข้าทรง พยายามจะสื่อสารกับวิญญาณที่มารบกวนพวกเขา
วิญญาณที่มารบกวน
ใช่ค่ะ แล้วหญิงชราที่นั่งเป็นร่างทรงนั่น ก็คือคนเดียวกับที่แอนเคยบอกว่าเห็น
นี่คือเฉลยที่แบบช็อกคนดูสุดๆเลยนะ ไอ้ครอบครัวที่กำลังเข้าทรงอยู่เนี่ย คือคนเป็นที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ พวกเขาคือผู้บุกรุกในมุมมองของเกรซมาตลอด
แล้วคนอื่นที่ครอบครัวใหม่เขากลัว แล้วก็พยายามจะไล่ออกไปน่ะ
ก็คือเกรซกับลูกๆของเธอเอง พวกเขาต่างหากที่เป็นวิญญาณ
ใช่เลยค่ะ วินาทีนั้นเอง ความทรงจำที่เกรซพยายามกดไว้มันก็กลับมาหมดเลย คือหนึ่งสัปดาห์ก่อนหน้านั้นน่ะ เกรซสิ้นหวังเรื่องสามี แล้วก็เหมือนสติแตกควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอก็เลยใช้หมอนอุดจมูกลูกทั้งสองคนจนตาย แล้วก็ใช้ปืนยิงตัวตายตามไป
วันที่เธอบอกว่าคนรับใช้เก่าหายไป จริงๆ ก็คือวันที่เธอและลูกเสียชีวิต กลายเป็นวิญญาณติดอยู่ในบ้านหลังนั้น
ส่วนคุณนายมิลค์กับคนรับใช้อีกสองคน พวกเขาก็เป็นวิญญาณเหมือนกันค่ะ แต่เหมือนกลับมาเพื่อจะช่วยนำทางให้เกรซยอมรับความจริงให้ได้
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ฉากสุดท้ายมันเลยทรงพลังมากค่ะ คือครอบครัวคนเป็นก็หนีเตลิดไปด้วยความกลัว ส่วนเกรซก็กอดลูกๆ แล้วก็ประกาศเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นของเรา ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆในความมืดอีกต่อไปแล้ว นี่คือโลกใหม่ที่พวกเขายอมรับ แม้ว่าจะกลายเป็นคนอื่น ในสายตาของโลกคนเป็นไปแล้วก็ตาม
โห ฟังแล้วก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยนะครับว่าไอ้คำว่าคนอื่นหรือผู้บุกรุกเนี่ย สุดท้ายแล้วมันก็อาจจะเป็นแค่เรื่องของมุมมองจริง ๆ ขึ้นอยู่กับว่าเรายืนอยู่ฝั่งไหนของประตู ใครมาก่อนใครมาทีหลัง แล้วเส้นแบ่งระหว่างสถานะพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดเจนอย่างที่เราคิดเลยก็ได้นะครับ
นั่นสิคะ มันเป็นประเด็นที่หนังทิ้งไว้ให้เราขบคิดได้ลึกซึ้งมาก ๆ เลยค่ะ